โอเคครับ สวัสดีนักเรียนนะครับ และผู้ปกครองทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาติวคณิตศาสตร์ป .4 DLTV นะครับ ในแบบฝึกหัดที่ 1.1 นะครับ เรามาเริ่มติวกันเลยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะครับ เราไปทบทวนกันก่อนนะครับว่า ตัวเลขฮินดู ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือนี่เขียนยังไงนะครับ ตัวเลขฮินดูนะครับก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ แล้วก็0นะครับ เราจะเขียนตัวเลขไทยได้ว่า 1 นี่นะครับ 2 3 นะครับ 4 5 นะครับ 6 7 นะครับ 8 9 นะครับ แล้วก็ 0 นั่นเองนะครับ คำอ่านนะครับ 1 นะครับ 2 3 4 นะครับ 5 6 7 นะครับ 8 9 นะครับ แล้วก็ 0 นะครับ โอเค เราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยครับเรามาดูกันข้อที่ 1 นะครับ หน่วยแต่ละหน่วยนะครับจะแทนหน่วยละ 1 นะครับ เช่นแสนมีอยู่ 1 หน่วยนะครับ ก็จะเขียน 1 ตรงนี้นะครับ หลักหมื่นนะครับ มีทั้งหมด 6 หน่วยนะครับ พันมี 2 ลูก หลักร้อยไม่มีนะครับ ใส่ 0 หน่วย หลักสิบมี 3 ลูกนะครับ หลักหน่วยมี 2 ลูก ทีนี้นะครับ เราก็จะมาเขียนตัวเลขฮินดูได้ดังนี้นะครับ 1 นะครับ วิทยา 1 แล้วก็แสนนะครับ 6 หมื่น 2,000 นะครับ 0 นะครับ ไม่ต้องอ่านให้ข้ามไปอ่านหลักถัดไปนะครับ ก็เป็น 32 นะครับ ก็จะอ่านได้ว่า 162,032 นะครับ ตัวเลขไทยนะครับ จะเขียนได้ว่าแบบนี้นะครับ โอเค ตัวหนังสือนะครับ ก็เริ่มที่ 1 นะครับ 1 นะครับ แล้วก็แสน 6 แล้วก็หมื่น ครับ 2,032นะครับ โดยนะครับเราจะไม่ออกเสียงนะครับ ไม่อ่านหลักที่มันเป็น0นะครับ แล้วก็หน่วยไม่ต้องนะครับ โอเค มาเริ่มข้อต่อไปครับ ข้อ 2 เหมือนเดิมครับ หลักแสนมี 4 หน่วย หลักหมื่นมี 5 หลักพันมี 2 ที่เหลือ ร้อยมี 0 10 มี 0 หน่วยมี 3 นะครับ โอเค เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ว่า 452,003 ครับ เขียนตัวเลขไทยได้ว่า 452,003 ครับ ตัวหนังสือนะครับก็เป็น 452,003 นะครับ หลักแสนมี 3 หลักหมื่นมี 4 หลักพันมี 1 หลักร้อยมี 5 นะครับ หลักสิบมี 2 สุดท้ายหลักหน่วยมี 6 นะครับ ก็เขียนตัวเลขฮินดูได้ดังนี้เลยนะครับ โอเค ตัวเลขไทยนะครับ 3 4 1 นะครับ 5 2 6 นะครับ ตัวหนังสือนะครับ 341,510 26 นะครับ 341,526 นะครับ หลักแสนมี 2 หลักหมื่นมี 3 หลักพันมี 1 และสุดท้ายหลักร้อยมี 6 หลักสิบมี 0 หลักหน่วยมี 4 นะครับ โอเค ตัวเลขฮินดูอาราบิกนะครับจะเขียนได้ว่า 231,604 นะครับ เขียนตัวเลขไทยได้ว่า โอเค ง่ายไหมเอ่ย มาดูตัวหนังสือนะครับ 230,000 1,604 นะครับโอเค ข้อ2นะครับจงตอบคำถามต่อไปนี้นะครับหลักลูกคิดแสดงจำนวนใดนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับเลข7หลักหมื่นมี6 0นะครับ1มี2แล้วก็9นะครับจะแสดงหลักนี้ครับ760,129นะครับ นะฮะต่อมาถ้าเราใส่ลูกคิดในหลักหน่วย1ลูกนะครับ1ลูกในหลักหน่วยนะครับ เราตรงนี้เพิ่มไปอีก1นะครับดังนั้น9นะครับถ้าบวก1จะกลายเป็น10นะครับทดใส่0นะครับทด1 1บวก2เป็น3โอเคไม่มีทดนะครับตัวนี้ก็ใช้เหมือนเดิม โอเคดังนั้นเราจะเขียนได้ว่า ถ้าเพิ่มหลักหน่วยไปอีก1ลูกนะครับ ค่าของมันจะกลายเป็น760,130นั่นเอง ลูกคิดแสดงจำนวนหลักแสนมี2หลักหมื่นมี3นะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบเป็น0นะครับด้านหลักหน่วยเป็น4นะครับเราก็จะใส่ตรงนี้เป็น 230,000กับอีก4นะครับ ถ้าใส่ลูกคิดในหลักร้อย1ลูกนะครับบวกตรงนี้อีก1นะครับ0ตรงนี้ก็กลายเป็น1นะครับก็จะตอบได้เลยทันทีนะครับว่า 230,104นะครับ ข้อถัดไปครับ หลักแสนนะครับมีข้อ3หลักแสนมี1 2 3 4 6แสนนะครับหลักหมื่นมี70,000นะครับ หลักพัน มี 9,000นะครับ1หลักสิบเป็น0หลักหน่วยเป็น1นะครับหลัก ลูกคิดแสดงจำนวน 679,101นะครับถ้าเราใส่1ลูกในหลักพันครับ โอเคบวก1ตรงนี้นะครับ1บวก9เป็น10ใส่0ทด1ตรงนี้นะครับ1บวก7เป็น8โอเคคำตอบที่ได้ก็จะเป็น 680,000นะครับ101นะครับ ข้อถัดไปครับนะครับ หลักแสนมี 3 หลักหมื่นมี 0 นะครับ หลักพันมี 4 หลักร้อยมี 1 หลักสิบมี 3 นะครับ แล้วก็หลักหน่วยมี 2 นะครับ หลักลูกคิดแสดงจำนวน 340,134 340,132 นะครับ ถ้าใส่ลูกคิดในหลัก 10 1 ลูกนะครับ หลัก 10 บวก 1 ลูก ลูกคิดนี้แสดงจำนวนใดนะครับ3บวก1กลายเป็น 4 นะครับ ไม่มีทดนะครับ ก็ กลายเป็น 304,142 โอเคนะครับ ฝากนักเรียนนะครับ กด ติดตามเพจ Facebook คณิตศาสตร์ครูเบลนะครับ หรือว่า YouTube คณิตศาสตร์ครูเบลได้นะครับ วันนี้ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในแบบฝึกหัดต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ